ฝั่งคุณธนกฤษนะฝั่งคุณธนกฤษนะ เลขาของคุณสมศักดิ์ก็ออกมาปฏิเสธ คุณธนกฤษ
เรื่องงบประมาณป่ะฮะ
งบประมาณจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าไอ้ที่บอกว่ามี งบประมาณดูแลผู้ต้องขังที่ติดเชื้อโควิดมีแค่ 7.5 แสนบาทเฉลี่ยคนละ2.40 บาทเนี่ยไม่จริง
อ๋อเมื่อวานคมชัดลึกกับคุณชัชชาติโพสต์นะ
ไม่จริงเงินงบประมาณ 7.5 แสนบาทมันเป็นแค่เงินเหลือจากการฝึกอบรมกองบริการทางการแพทย์ซึ่งยังไม่ได้ใช้
อืม
เลยแปลงมาใช้จัดการในเบื้องต้นไปก่อน
อืม
ส่วนงบที่จะนำมาใช้บูรณาการจัดการเชื้อโควิดเนี่ย คุณสมศักดิ์ตั้งงบขึ้นมาต่างหากอีก400 ล้าน
อ๋อตั้งงบเพิ่มมาไม่เป็นความจริงนะฮะ
อันนั้นไม่เป็นความจริง แต่ไอ้400 ล้านนั้นมันอยู่ไหนล่ะ
ก็คงจะดึงจากงบกลางงบโควิดแหละฮะ
เนี่ย
เพราะงบโค
บอกว่า
งบกลางเข้ามาโอเค
วิดไปรวมศูนย์
400 ล้านจะใช้ในการจัดหาวัคซีนคือ400 ล้านเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยมั้งเนี่ย จะได้ใช้ในการจัดหาวัคซีนผู้ต้องขังที่มีอยู่ 300,000 กว่าคน ซึ่งกำลังประสานกับคุณอนุทินทางรัฐก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร
ครับนี่ไงคุณก็ต้องออกมาอธิบายไงถ้าไม่อธิบายมันดูตามงบมันก็ได้เท่านั้นน่ะได้2 บาทต่อหัว
ฮะทีนี้ส่วนของโฆษกศาลยุติธรรมนะฮะที่
นะฮะ
แล้วเขาบอกอีกนะว่าสื่อที่
เมื่อวาน
ครับพี่ถึง
สื่อต่างชาติเผยแพร่ภาพเนี่ย
ฮะ
ทางคุณธนกิจบอกว่าเป็นภาพอดีต
อ่า
เหมือนกัน
อดีตปีที่แล้วนี่แหละฮะ
มาตรฐาน เรือนจำไทยที่ใช้อยู่ผู้ต้องขัง1คนจะมีพื้นที่ 1.25 ตารางเมตรอุ้ยกว้างกว้างเนาะ
ดีนะไม่พูดว่าอดีตเมื่อวานนี้
เฮ้ยอย่างกว้างเลย พื้นที่นอน 1.25 ตารางเมตรมันขนาดไหนวะ
ก็ว่าพี่ถึงนอนตะแคงป่ะ
1.25 ตารางเมตรเนี่ย
ไม่นอนได้พี่ถึงนอนได้
นอนตรงๆได้
นอนตรงๆได้
นอนตรงๆได้แต่ว่ากระดิก
1.25 พี่
นึก
ผมจะเทียบอย่างนี้เท่าลงศพอ่ะ
มันเล็กกว่าโลงศพอีกนะ 1.25 ตารางเมตร
พี่ชูวัฒน์จะพูดอะไรนะเมื่อกี้
ก็ในส่วนของการลดแออัดเนี่ยนะมันก็อันนี้สำหรับญาติมิตรที่มี
ฮะ ครับ
ญาติอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะฮะกรณีศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหากจำเลยเคยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างการพิจารณาคดีของศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์มาก่อนให้ศาลชั้นต้นพิจารณาสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่จำเป็นต้องส่งให้ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาสั่ง
อ๋อนี่คือลดความแออัดของคุกลงใช่ไหมฮะ
แล้วก็ลดขั้นตอนด้วยในการพิจารณา
ครับครับ
นะฮะแล้วก็กรณีผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่เคยถูกคุมขังมาก่อนหรือจำเลยเคยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวมาก่อนหรือจำเลยมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกไม่เกิน5ปีแม้ว่ายังไม่ได้อุทธรณ์หรือฎีกาหรือยังไม่ได้รับอนุญาตให้อุทธรณ์หรือฎีกาศาลอาจพิจารณาอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยกำหนดเงื่อนไขเช่นใส่ EM
อ๋อกำไล EM ตรงขาเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าขณะนี้ก็มีการพิจารณาตัดสินผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ได้ด้วยใช่ไหมครับก็คือสำหรับการพิจารณาคำร้องของขอฝากขังผู้ต้องหาที่ไม่รับการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยในกรณีสถานที่คุมขังแห่งใดมีมาตรการควบคุมการเคลื่อนย้ายผู้ต้องขังเพื่อจำกัดวงของการแพร่ระบาดโควิด นะครับก็นะฮะ จะให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่ทางสถานที่คุมขังกำหนดทำให้ไม่สามารถเบิกตัวผู้ต้องขังมาศาลนะครับดำเนินการในลักษณะ การประชุมผ่านทางจอภาพผ่าน video conference ได้นะครับก็คือว่าถ้าไม่สามารถเบิกตัวมาได้เนี่ยก็จะมีการประชุมผ่านระบบ video conference นั่นเองนะครับแล้วก็มีการสอบถามต่างๆว่าจะคัดค้านหรือไม่สรุปก็คือว่าเขาเตรียมที่จะนำเรื่องนี้เข้ามาพิจารณาเพิ่มเติมฮะ
ครับแต่ว่า
ในเรื่องของการพิจารณาผ่านระบบ video conference
แล้วก็ล็อตใหญ่อีก 50,000 คนเนี่ยมันต้องรอพรบยาเสพติดแก้ไข
อืม
ซึ่งเนี่ยเขากำลังจะเข้าสภาเนี่ยถ้าตัวเนี้ยเร่งออกมาได้เนี่ยตัว
อืม
50,000 คนเนี่ยที่ติดปัญหาเรื่อง บางทีมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะต้องติดอะเรื่องยาเสพติดมันแค่
ครับ
เฝ้าระวังหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีวิธีเยอะแยะในการจัดการกับปัญหาเรื่องยาเสพติด
คือยาเสพติดเนี่ยถ้ามันไม่ได้เป็นการค้าหรือถ้าประเภทแบบไอ้คุณมันกำหนดใช่ไหมมันกำหนดปริมาณยาเสพติดต่ำเกินไปใช่ไหม
ใช่
ครับ
ปริมาณยาเสพติดที่กำหนดเป็นการค้าเนี่ย ให้เป็นผู้ค้ายาเสพติดอะระหว่างที่มันแยกระหว่างผู้เสพกับผู้ค้าจำนวนมันกำหนดต่ำเกินไป
อืม อืม
จำนวนมันกำหนดต่ำเกินไปหลายคนก็โดนซัดข้อหาเข้าไปว่าเป็นผู้ค้ายาเสพติดใช่ไหมทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ย
อืม
มันจำนวนหนึ่งมันก็เสพนั่นแหละผู้เสพมันต้องบำบัดผู้เสพมันต้องบำบัดมันไม่ใช่เอาเข้าคุก
อ่า อืม
เอาคนติดยาเข้าไปเข้าคุกมันยิ่งเลวร้ายหนักเข้าไปใหญ่
ยิ่งไปใหญ่เลย
ครับเรื่องนี้เป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เรือนจำแออัด
มันไม่ได้ช่วยอะไร
อืมอืม
แก้ปัญหาตัวนี้ได้แล้วมีระบบที่มันครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะทำให้เรือนจำไม่แออัดอันนี้ก็จะแก้ปัญหาระยะยาวไป
ครับ แม่ ครับ
คือทัศนะสังคมไทยต่อเรื่องกฎหมายยาเสพติดเนี่ยมันแย่นะฮะคือจริงๆแล้วมันไปมองด้านร้ายมากเกินไปจริงๆแล้วก็คือแน่นอนเราก็บอกว่าคนติดยามีปัญหาแหละแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามันมีปัญหาเนี่ยคุณต้องไปทำเรื่องบำบัดเรื่องอะไรมากกว่ามันไม่ใช่เรื่องเอาเข้าคุกเอาเข้าคุกเนี่ยโอ้โหมันแบบ
อืม ต้องไปรักษาเขา
มันยิ่งออกมามันยิ่ง
คือรักษากับทำโทษมันคน
ชีวิตมันยิ่งแย่กว่าเดิมอ่ะ
รักษากับทำโทษนี่คนละคำกัน
โอกาสของการที่คนมันจะติดยาเนี่ยออกจากคุกแล้วติดยามันยิ่งมีมากขึ้น